สมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นต้องรอ เขาเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะ
อยากเป็นผู้สาวหลวงพี่
เออ ใส่ทักทีเธอโยมลำไย
ลำยีไหทองคำ
ระเบิดเวลา หลวงตาไม่เกี่ยว
ไม่นะเจ้าค่ะ ไม่แดกอีฉันนะเจ้าค่ะแม่
โอ้ย แม่ หมาเขี้ยวกันเป็นฟูกแมงทับเลยโว้ย องค์แรกจะมาตายหน้าบ้านข้าหรือเปล่า องค์ที่สองนี้ ตำรวจหน้าลงเหมือนกัน วัดเสาหลินก็มี
ดูสิมากันแล้วมากันแล้ว นิมนต์นะเจ้าค่ะ
กำมิดกำเมียนเสียงอ้อนเสียงหวานเที่ยวทะมึงวันนี้ไม่ต้องแดก
อ้าว คุณพี่ นี่พูดอะไรเนี่ยพูดอะไร
เออ
บอกแล้วใช่ไหมเช้าเนี่ยจิตใจเนี่ยให้มันเป็นกุศลหน่อยถ้าทำบุญทำทานเนี่ยฮะ
เออ
ตักบาตรตอนเช้าเนี่ยก็บอกว่ามันได้บุญดูสิเกรงใจพระเจ้าเขามั่งมายืนหัวโดเรียงกันเป็นแถวหมดเนี่ย ฮะไม่เกรงใจเขาบ้างยังไงพูดจาอะไรให้มันดีๆหน่อย หยุดพูดเลยนะ
จะไป
นิมนต์นะเจ้าค่ะ ไม่นะเจ้าค่ะ ไม่แดกอีฉันนะเจ้าค่ะ ขอละ นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
สมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นต้องรอ เขาเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะ
อยากเป็นผู้สาวหลวงพี่
เออ โยม ใส่ทักทีเธอโยมลำไย
ลำยีไหทองคำ
ระเบิดเวลา หลวงตาไม่เกี่ยว
อ๋อหลวงตานี่พระนักเทศน์หรอขอรับ แม่ มรณภาพไปแล้วมังตุทา โอ้โห มีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ของดีๆทั้งนั้นเลยโว้ย แม่เดี๋ยวถ้ากลับบ้านไปไม่มีอะไรให้กิน จะแทงให้ไม่ได้เลย
หลวงตาระเบิดสมองตัวเองไปแล้ว คุณพี่
ว่าไง
พูดจาอะไรเนี่ยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามหาเรื่องฉันแต่เช้าแล้วคุณพี่เนี่ยพูดอะไรกับพระกับเจ้าคุณพี่อื่นไม่รู้อะไรเลยเหรอคุณพี่เนี่ยพูดจาอะไรไม่
ก็มีแต่ผาด้อมๆแบบนั้นเลย ย้ายไปใต้วัดเออเนี่ยผีก็หึงเมียใคร
โอ้
เกรงใจ
ย เถียงกันอยู่ได้น่ารำคาญนี่ถ้าเป็นพระวัดอื่นเขาไม่ยืนรอเขากลับวัดกันไปแล้ว โอ้โหอะไรกัน
ไปแล้วไปแล้ว
ดี ว่าเป็นพระวัดเนี้ยเขายืนรอได้
เออหลวงพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนลืมเพื่อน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 
หลวงตาหลวง ไม่ฟื้นแล้วมั้ง
อาลอฟิ เจอเจอเป็นจะบาท ไม่ปลูกตาเลย
เขาจะกลับวัดกันอยู่แล้ว
ตลกวันนี้วันนี้ตลกทั้งวัน
วุ่นวายว่าลาลามนะไม่น่ามาเลย คุณพี่เนี่ยเสียเรื่องเสียยามอารมณ์เสียหมดแล้วเช้านี้ไม่ถงไม่ทำมาแล้วบุญเบิญเนี่ย
เออ
ข้าวหม้อนี้นะคนก็ไม่ต้องกินพระก็ไม่ต้องแดก หาแดกไป
พ่อก็เหมือนกันชวนแม่ทะเลาะตลอดเวลาเลยหนูรำคาญหนูเบื่อมากหนูเกลียดพ่อหนูไม่รักพ่อหนูเกลียด
กูก็เกลียดมึง เป็นไงอารมณ์เสียกันไปแล้ว ไอ้เขี้ยวไอ้ด่างแม่